อาจจะจองตั๋วประมาณวันที่สิบห้านี้ แล้วก็วีซ่ามีแล้ววีซ่าซาอุมีแล้วแล้วก็กำลังจะไปอ่าเนี่ยเนี่ยค่ะช่วงประมาณสิ้นเดือนเนี่ยค่ะ ไปไปไปดูบ้านเมืองเขาหน่อยว่าซาอุดีอาระเบียเป็นยังไงเพราะว่า มีแต่คนบอกว่าตอนนี้มันเจริญมาก อืมมันเจริญมากแล้วก็ อ่าเป็นประเทศที่เป็นประเทศในฝันของตัวเองที่อยากไปซาอุดีอาระเบียมาตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วแล้วไม่ได้ไป โอ้ยขอใจให้แล้วค่ะขอใจเลยค่ะขอใจด้วยกดแชร์ด้วยค่ะหนู เป็นเป็นประเทศที่สี่สิบปีที่แล้วอยากไปมากอยากไปทำงาน ใช่ไหมหวัดดีน้องเกตนะคะน้อง น้องหวานนะคะน้องเต้นะคะ ตอนนี้ อยากไปทำงานตอนนั้นน่ะซาอุดีอาระเบียอยากหนีความจนไปทำงานเพราะว่า เขาบอกว่า ไปทำงานเป็นแม่ครัวเป็นผู้ช่วยในครัวเนี่ย เราจะได้เงินประมาณเดือนหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทประมาณอย่างเงี้ยที่ซาอุดีอาระเบียในแคมป์คนงานอย่างเงี้ยเราก็เราก็อยากไปใช่ไหมเพราะว่าอยู่เมืองไทยไม่มีอะไรอ่ะไม่ได้ทำมันมันไม่มีงานอ่ะตอนนั้นอ่ะสี่สิบปีที่แล้วอ่ะ หนังสือก็ไม่ได้เรียนก็อยากไปตอนนี้ พอเสร็จปุ๊บก็หาทางไปก็ก็ไม่ได้ไป เราก็ไปหาคนที่เขาเคยอยู่ซาอุดีอาระเบียใช่ปะ ที่เขาส่งคนงานไปก็เดินเข้าไปหาเขาที่เตาปูนอ่ะ เขาก็เหมือนแบบไม่พอใจแบบไล่ออกมาจากบ้านเขาเราจำได้เลยจำภาพนั้นได้ตอนนี้มันก็เกิดความฝังใจว่าอยากไป ตอนนั้นน่ะเขาบอกเขาก็ออกไปออกไปไม่ได้นัดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นัดเราก็อ่ะโอเค หน้าหงายออกมาเขาไม่สนใจเราบอกเราเป็นลูกใครใช่ไหมอยากไปซาอุ ช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ช่วยไล่ไล่เราออกมาจากบ้านตอนนั้นเราก็จำได้ แล้วก็เราก็พยายามหาทางไปซาอุดีอาระเบียตอนนั้นน่ะอยากหากำลังหาทางไปว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะได้ไปทำงานที่นั่น สุดท้ายก็ไม่ได้ไปเพราะมันมีเรื่องใช่ไหมล่ะ มันมีเรื่องคดีคนไทยไปขโมยของเขาอะตอนนั้นน่ะ อ่ะแล้วก็ ขอบคุณนะหัวใจด้วยใจส้มด้วยของขวัญดอกมงดอกไม้ต่างๆนานานะคะ แล้วตอนนี้มันก็เลยมันก็เลยปิดอ่าทางปิดปิดแบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปสามสิบสามปี ใช่ไหมพอสุดท้ายเลยเนี่ยอ่าเจ้าชายบินซามานก็เจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศไทยผ่านลุงตู่ อยู่เป็นยุคลุงตู่ใช่ไหมพอคุยกันได้เขาก็แบบว่าเปิดประเทศมีเครื่องบินเปิดแล้วตอนนี้ พูดจริงๆนะเราอยากไป ก็เลยก็เลยว่าจะไปปีที่แล้วนี่ไอ้ความที่จะไปปีที่แล้ว เราก็เราก็หลายคนก็บอกอย่าเพิ่งไปเลยแม่เพราะว่า ด้วยภาพลักษณ์ของแม่เนี่ย มันเป็นผู้ชายที่ดูเหมือนผู้หญิง มันเป็นลักษณะคล้ายผู้หญิง มันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไม่เปิดใหม่ๆใช่ไหมเราก็เอ๊ะเอาไงดีวะ เอาไงดีก็ชะลอก่อน แล้วปีเนี้ยเป็นปีที่มีหลายคนที่เขาไปกันแล้วนัดนิสามณีก็ไปใครต่อใครก็ไปหลายคน เราก็เลยคิดว่าอาจจะไป อยากไปเที่ยว อยากไปดูซิว่า อ่าคนไทยเขาเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ อ่าตึกรามบ้านช่องเนี่ยที่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากเป็นโครงเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ระดับโลก แล้วก็ไปเราก็เลยคิดว่าเราจะไป ก็กำลังชวนกันอยู่ กำลังชวนชวนกันอยู่แต่ว่าวีซ่าเนี่ยขอตั้งแต่ปีที่แล้วได้แล้ว แล้วก็จะไปเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นเปิดเป็นมันเป็นเดือนที่ คนไม่น่าจะพลุกพล่านเยอะเพราะว่ามันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆอ่าฤดูร้อนน่ะซึ่งหลายๆคนก็จะรู้ว่ามันจะร้อนมากแต่ว่าไม่เป็นคนไม่กลัวร้อน แต่จะตั้งใจเหมือนกันว่าจะเดินออกมาจากสนามอ่าเดินออกมาจากโรงแรมแล้วก็กินกาแฟไปเดินกินกาแฟกินขนมแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลับเย็นๆก็จะไปเดินเที่ยวตลาดอะไรเงี้ยคิดว่าอย่างนี้ แล้วก็ตอนเช้าก็จะเหมารถไปเที่ยวนี่เที่ยวนั่นไปเที่ยวตลาดพื้นเมืองที่เรายังไม่เคยไปแล้วก็อาจจะมีนัดคุยกับ ธุรกิจด้วย การนอนไม่ว่าจะเป็นคนอายุเยอะอายุน้อยก็ควรจะนอนแปดชั่วโมงอะค่ะไม่ได้ก็ต้องเอาให้มากที่สุดครับ เมื่อคืนเมื่อคืนจะก็นอนประมาณเดี๋ยวนะ น่าจะหลับประมาณสี่ทุ่ม ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าวันนี้ แต่ก็หลับหลับตื่นตื่นนะเมื่อคืนอะ ตื่นมาก็ฟัง ประวัติคน ตื่นมาก็เปิดประวัติฟังคนแล้วก็ตั้งเวลาแล้วก็นอนหลับต่ออ่ะตื่นมาอีกตีสามตื่นมาก็ฟังประวัติคนแล้วก็หลับต่อ นะก็ก็นอนให้เยอะที่สุดนะหนู นอนให้เยอะที่สุดเพราะว่าการนอนมันจะเป็นการพักผ่อนหายเหนื่อยหายเพลียไง นะคะ เนี่ยเราก็เลยตั้งใจว่าจะไปซาอุดิอาระเบียว่าจะตั้งใจว่าจะไปประมาณสิ้นเดือนนี้นะ แต่ขอคุยก่อนเพราะว่าตั๋วเนี่ยซื้อเมื่อไหร่ก็ได้วีซ่ามีแล้วโรงแรมก็จองจองเป็นโรงแรมที่ไม่ต้องแพงมากอ่ะ คืนหนึ่งสักสามพัน สามสี่พันอะไรเงี้ยอยากไปเที่ยว ไปดูซิว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงก่อนที่จะเดินทางไม่ไหว เพราะเรารู้ตัวว่าเราเดี๋ยวเราจะเดินทางไม่ไหว อยากไปดูอยากไปเที่ยวอยากไปพักผ่อนแล้วก็ อยากไปที่ที่ยังไม่เคยไปอ่ะ ใช่ไหมล่ะลองคิดดูสิว่าเราจะได้ไปไหวไหมล่ะอายุขนาดเนี้ย หวัดดีค่ะน้องพลอยค่ะ ยังยังยังไม่ได้ชวนใครแต่มันมีคนก็อยากไปกับเราอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้ชวนเต็มที่ ยังไม่ได้ชวนเต็มที่ถ้าชวนก็ไปได้ถ้าถ้าถ้ามีคนไปก็ไปแต่หลายคนเขาก็ยังไม่อยากไปไง พัทยาไม่ต้องดูแลเธอพัทยาฉันมีบ้านที่พัทยา ฉันมีอพาร์ตเมนต์ที่พัทยาให้ลูกค้าเช่า แล้วก็บ้านหมอยงอยู่ที่นั่นไปได้ตลอด พัทยา ไปได้ตลอดแต่ว่าตอนนี้ยัง โอ้ยหวัดดีค่ะจีน่า พัทยาเดี๋ยวไปแล้วจะบอกเธอเธอมารับฉันไปกินข้าว พัทยา อยากไปอยู่ค่ะ อยากไปอยู่ เวลาฉันไปที่ไหนนะฉันเวลาฉันบอกว่าฉันไปซาอุนะอะไรเงี้ยพวกเด็กๆคนไทยที่ซาอุก็มามาหากันมานู่นมานี่มาจอยกันอะไรเงี้ย ฉันน่ะโชคดีอยู่อย่างหนึ่งรู้ป่ะเป็นเป็นคนโชคดีเป็นคนเหมือนเหมือนดวงทางนี้ดีอะไรเงี้ยเวลาเวลาไปไหนประเทศไหนก็แล้วแต่ เหมือนพ่อบอกว่าแม่อ้วนมานะคนไทยลูกสาวลูกชายคนไทยที่อยู่ประเทศนั้นๆน่ะ เหมือนเขาจะมาจอยกันโอ้ยแม่อยากเจอแม่อะไรเงี้ย หนูเป็นแฟนคลับแม่นะมันก็มาเจอมากินมาแนะนำกันมาชี้นำอ่ะไปตรงนี้แม่ตรงนี้นอนตรงนี้ไปนู่นไหมเดี๋ยวหนูมารับอะไรเงี้ยมันก็เกิดความผูกพันทุกประเทศที่ไป ทุกประเทศที่ไปหนูมันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ว่าจะไปสวิตก็มีแบบว่าคนคนไทยที่อยู่ตรงไหนลูกสาวลูกชายไปสวิตไปอเมริกาไปออสเตรเลีย ไปแชงเก้นอะไรเงี้ยไปจีนไปเวียดนามก็จะมีคนที่อยู่ที่นั่นอะมาไปกินข้าวกันแม่กินข้าวที่นี่ที่นี่อะไรเงี้ย เป็นคนโชคดีดวงดีเรื่องพวกนี้ แต่ทีนี้อย่างหนึ่งที่ไปแล้วอะก็คือพอไปเสร็จปุ๊บก็ขอดูแลตัวเองนะเธอขอขอขอไปกินข้าวกับเธอได้แต่ว่าเธอมาส่งฉันที่โรงแรมนะฉันขอดูแลตัวเองไม่ไปรบกวนที่บ้านอะไรเงี้ย ประมาณอย่างนี้เลยมันก็มันก็เลยแบบ ไม่รบกวนใครอ่ะแต่ว่าประเทศที่ไปบ่อยที่สุดในชีวิตคือประเทศโอมานนะ โอมานเนี่ยไปเกินสิบครั้งแล้วนะ อืมมันเหมือนไปแล้วมันก็มีเพื่อนแล้วก็มันสงบเงียบดีแล้วพูดจริงๆนะฉันเป็นคนชอบอาศัยอยู่ไปเที่ยวประเทศอิสลาม อืม ไปเที่ยวประเทศที่เป็นอิสลาม ฉันว่าฉันว่าคนอิสลามอ่ะ คิดฉันคิดนะว่าคนอิสลามอ่ะเป็นคนที่มีกฎ มีกฎมีระเบียบ อิสลามนะมีกฎมีระเบียบ แล้วก็ อ่า ประเทศอิสลามประเทศมุสลิมอ่ะที่ฉันไปอ่ะ หลายประเทศที่ที่ฉันว่ามันปลอดภัยตั้งแต่สมัยก่อนไปดูไบจะไปเที่ยวดูไบก็หลายครั้งหกเจ็ดครั้งสิบครั้งดูไบหกหกเจ็ดครั้งอ่ะ แล้วทีนี้พอพอเริ่มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอนักท่องเที่ยวมาเยอะ แล้วเราเป็นคนไม่ชอบให้ฝรั่งมาอาบแดด ให้ใส่กางเกงแต่งตัวขาสั้นโป๊เดินอะไรเงี้ยใส่เสื้อสายเดี่ยวเป็นคนไม่ชอบแบบนั้น พูดจริงนะ ฉันชอบประเทศที่ยังเป็นดำรงความเป็นอะไรพื้นเมืองอยู่ แล้วตอนนี้พอพอพอมาจากดูไบเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นเครื่องบินมาเที่ยวประเทศโอมาน พอมาโอมานอ่ะฉันว่าที่โอมานอ่ะมันเป็นประเทศที่คนยังเคร่งศาสนาอยู่ในในกลุ่ม Middle East นะ ในกลุ่มที่เป็นแบบอิสมุสลิมอ่ะก็เลยเที่ยวไปเที่ยวประเทศโอมานมาสิบปีแล้วนะเธอ เป็นสิบปีเที่ยวโอมานอ่ะ แล้วก็พอเที่ยวเสร็จปุ๊บก็ยังไม่ได้ไปไหนอีกเลย ที่ไปเที่ยวพักผ่อนจริงๆก็ก็มีไปเที่ยวไปเวียดนามไปลาวไปฮ่องกงไปจีนไป ออสเตรเลียอะไรเงี้ย แต่ว่า ถ้าเดินทางไกลไม่ไปแล้ว ไม่ไม่ไปกับการเดินทางไกลไม่ไปแล้วค่ะคือ คือถ้าจะต้องเดินทางเป็นสิบสิบชั่วโมงเงี้ยไม่ไป ไม่อยากไปแล้ว มันเหนื่อย แล้วก็ อยากไปประเทศที่มันมันไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็อาหารอิสลามอาหารมุสลิมอร่อยมากเธอ จริงๆอาหารมุสลิมอร่อยมาก เนื้อแพะย่างอะไรพวกนี้อร่อยมาก จริงอร่อยจริงๆเนื้ออร่อยเนื้อย่างอร่อยแล้วก็ พวกฮามูสพวกนานพวก พวกคั่วพวกอูฐพวกโบโบราณเขาอะ เป็นอาหารที่อุ้ยพอกินเข้าไปอร่อยมาก โอมานมีปัญหาไหมมีค่ะมีค่ะตอนนี้คนไทยก็จะมีปัญหาหลายประเทศเลยเพราะว่า เหมือน อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะบางทีผู้หญิงไทยกระเทยไทยหลายคนไปก็ไปแบบหนึ่งไงก็มี ก็มีปัญหาค่ะมี แล้วก็โดยเฉพาะแบบ โดยเฉพาะที่ ดูแล้ว บางคนดูแล้วมันบ่งบอก เออเออ บางคนดูแล้วมันบ่งบอกว่ามันเราไปทำงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเหมือนกัน บางคนก็แต่งตัว เยอะจนกระทั่ง มากไปอ่ะ เหมือนกลัวเขาไม่รู้ว่าไปทำอาชีพอะไรก็มีมันก็มันก็มีหลายอย่างหนีด้วยอะไรด้วยความเป็นระเบียบบางทีคนไทยก็อาจจะยังน้อยเหมือนเหมือนญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เปิดฟรีวีซ่าแล้วอ่ะก็ยังหนีเลย ยังหนีเลยญี่ปุ่นอย่างเงี้ยซึ่ง แล้วก็มีประเทศที่เป็นมุสลิมเป็นอาหรับอ่ะบางคนไปแต่งตัวไปอะไรดูน่าเกลียดมากอะไรเงี้ย แล้วไม่อยู่เป็นที่เป็นทางมันก็เลยทำให้คนไทยเนี่ย มีปัญหาคือฉันเนี่ยเป็นคนที่อายุหกสิบกว่าแล้วบางทีเข้าด้วยรูปลักษณ์แบบนี้ฉันบางทีฉันยังโดนเลย บางทีฉันยังโดนเลยว่า เออทำไม มาทำไมตรวจนิ้วมือตรวจว่าทำหน้าอกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเหมือนกัน ตอนหลังๆก็เลยแบบให้ น้องที่สถานทูตมารับ ก็เข้าช่องทางพิเศษไปมันก็ไม่มีปัญหา แต่ต้องไม่มีปัญหาด้วยนะพอไปถึงที่นู่นถ้ามีปัญหาเสร็จปุ๊บสถานทูตจะหยุดการรับรองเราเลย ใช่ไหมล่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปทีนี้เราก็หวั่นๆเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้กำลังอ่า คนไทยหนีเยอะใช่ค่ะผมอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่มันจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไง มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าหมายหัวไว้ว่าถ้าเป็นคนไทยต้องระวัง พูดจริงนะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงเราต้องยอมรับเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยเคยเคยเถียงเถียงกับ รถแท็กซี่ที่ประเทศ ที่ที่ประเทศหนึ่งแล้วกัน เขาบอกเนี่ยดูสิผู้หญิงไทยมายืนมายืนแบบทำงานเต็มเลยกลางคืนอ่ะ เลยเลยหน้าโรงแรมไปอ่ะ เราก็ เฮ้ยไม่จริงหรอก ฉันก็ไม่อยากเชื่อ ฉันก็บอกไม่จริงเขาบอกนี่เนี่ยคุณเชื่อฉันเถอะว่านี่ที่นี่คือคนไทยที่ยืนแต่งตัวโป๊กันอยู่ตรงนั้นน่ะ ยืนแบบรอรถมารับอ่ะจับจับกันอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยจริงเหรอทั้งผู้หญิงกับกระเทยลงไปเสร็จปุ๊บนะฉันบอกจอดจอดให้ให้ให้จอดเลย ให้จอดเลยพอจอดเสร็จปุ๊บฉันเดินเข้าไปอ่ะพอเดินเข้าไปโอ้ยหวัดดีครับคุณแม่เป็นคนไทยหมดแต่จริงๆฉันก็แบบคุยคุยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วก็โดนเยอะนะแล้วมันก็กลายเป็นมันก็กลายเป็น สมัยก่อนเนี่ย คน อ่าคนประเทศที่เป็นอาหรับเนี่ยคนอาหรับิกเนี่ย เขาก็จะพูดคนไทยคือเพื่อน เอ้ย my friend อะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันเนี้ย เขาไม่ได้เขาไม่ได้ say hi say my friend เขาจะแบบบางคนฉันนั่งไลฟ์สดอยู่อะ เดินเข้ามาถามว่า how much นี่คือเรื่องจริงค่ะ เราก็ ไลฟ์สดอยู่เลยนะไลฟ์สดอยู่นั่งไลฟ์สดอยู่ริมทะเล เดินเข้ามาบอก how much ทุกคนในไลฟ์สดได้ยินหมดเลย เราก็ how much อะไรอ่ะ มึงไม่รู้หรอกกูรวยมากอะไรเงี้ย <laughs> ก็ก็แอบนึกในใจอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันว่าไม่ได้ มันเดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวมันจะนู่นจะนี่อะไรเงี้ยในประเทศเขาเราก็เงียบสุดเธอรู้ไหมฉันไปฉันไม่เคยแรดเลยนะ ไปประเทศไหนอ่ะ ฉันจะใช้ชีวิตธรรมดามากไปสู่บาลกูริมทะเลดูทะเลดูน้ำดูนกนางนวล หาอาหารกินเหมารถไปเที่ยวทะเลทรายเหมารถไปเที่ยวโรงแรมเต่าไปนอนริมทะเลไปนอนแคมป์อะไรเงี้ย ไปเดินตลาดโบราณไปอะไรเงี้ยซึ่ง ฉันว่ามันมีความสุขดี ชีวิตมีความสุขแล้วก็เป็นความสุขเรียบๆเงียบๆที่ ฉันจะไปทุกๆปีใหม่ใช่ไหมเวลาไปทุกคนก็จะเห็นเวลาไปอ่ะไปตอนปีใหม่ซึ่ง อ่ามันเป็น มันเป็น มันเป็นช่วงวันหยุดที่ ถ้าอยู่ถ้าอยู่เมืองไทยฉันจะไม่ได้พักผ่อน ถ้าอยู่เมืองไทยเวลาไปไหนคนจะเยอะขับรถเยอะคนเยอะ ปีใหม่ใช่ไหมสงกรานต์มันก็คือวันหยุดของเรา จะอยู่บ้านบางทีก็อยู่เจ็ดแปดวันสิบวันงานก็ไม่ได้ทำปีใหม่ใช่ไหมล่ะ จะไปไหนก็ไม่สะดวกอะไรเงี้ย แย่งกินแย่งอยู่กันเยอะแยะไปหมดแล้วก็ตัดสินใจไปเที่ยวเมืองนอกดีกว่าไปประเทศใกล้ๆนะ ไปแบบไกลๆก็ไม่ไปแล้วก็เวลาไปก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะ ไปก็ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาไปก็ economy ไป ไป economy แล้วก็ไปนอนโรงแรมก็โรงแรมคืนละพันกว่าบาท นอนเสร็จปุ๊บก็ แบกกระเป๋าเที่ยว ฉันแบกกระเป๋าเที่ยวแบกเป้แบกกระเป๋าเที่ยว ใช้ใช้ชีวิตแบบนั้น ที่ก็กระเป๋าใบนึงข้างหน้าใส่พาสปอร์ตใส่นู่นใส่นี่ใส่รองเท้าแตะเดินกินข้าว กางเกงเลยหัวเข่ามาหน่อยเสื้อหลวมๆแว่นตา อืมมันมันเหมือนเราใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดไง ไม่เที่ยวไม่ได้เที่ยวตอนเด็กเธอฉันเที่ยวตอนอายุห้าสิบแล้ว ตอนฉันมีตังค์แล้วไม่มีหนี้แล้วเธอ ดุยดุย ที่ฉันพูดฉันพูดตอนโต นี่ฉันอายุจะเจ็ดสิบแล้วฉันเที่ยวตอนอายุห้าสิบฉันมีฉันไม่มีหนี้แล้ว หมดหนี้หมดสินแล้วเก็บเงินพักผ่อนแล้วทำงานเยอะ แต่เที่ยวกลางคืนเนี่ย ฉันบอกเลยว่าอยู่กรุงเทพมาสี่ห้าสิบปีนะ เที่ยวกลางคืนเนี่ย ฉันใช้คำว่าน้อยจน น้อยจนคนแทบจะไม่เคยเห็นเที่ยวกลางคืนน้อยมากอะเที่ยวกลางคืนเนี่ยคือบอกเลยว่านับครั้งได้ห้าสิบปีเนี่ยแต่ไปกินอาหารเนี่ยมีบ้าง ไปร้านอาหารที่คนแก่ร้องเพลงอะมีบ้าง แต่ว่าเที่ยวกลางคืนแบบผับอะไรเงี้ย น้อยนั่งไม่ได้แทบไม่ได้ ใช้ชีวิตแบบนั้นไม่เป็น แล้วก็ตอนเที่ยวเนี่ยพูดให้ฟังนะตอนฉันเที่ยวเนี่ย ฉันเที่ยวตอนฉันมีเงิน ฉันไม่ได้แบบฉันไม่ได้แบบเงินเดือนออกแล้วไปเที่ยวไม่เคยทำ ไม่มี เงินเดือนออกหรือไม่เงินเดือนไม่ออกก็คือเก็บเงินใช้หนี้ก่อนสิ่งที่เราวาดฝันไว้ว่า เราโตขึ้นมาเราจะมีบ้านเราจะมี เราจะไม่มีหนี้ ฝันพอฝันถึงฝั่งฝันเสร็จปุ๊บเนี่ย ถึงฝั่งฝันเสร็จแล้วเนี่ย เราถึงพักผ่อนตัวเราเองมั่ง ตอนเป็นช่างแต่งหน้าหมอนวดใช่ไหมคืออย่างนี้ค่ะ ตอนเป็นช่างเนี่ยเริ่มต้นก็ไม่ได้เป็นช่างหมอนวดนะ เริ่มต้นเลยแต่งหน้าอยู่สถาบันเสริมความงามที่ฟูเล่แต่งหน้าทำผมเป็นครูสอนอยู่ในกรุงเทพเพราะพี่อ้วนเนี่ยเรียนจบแต่งหน้าทำผมเกล้าผมที่เกษยามซอยผมดัดผม เสริมสวยที่เกษยามโรงเรียนเสริมสวยเกษยาม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ดังมากตอนนั้น ค่าเรียน สี่พันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งมันแพงมากแต่ว่าเราก็เก็บเงินเนี่ยวันละสิบ ยี่สิบ สามสิบจนได้เงินไปเรียนนะ เกษยามแล้วก็ พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นก่อนสองปีเก็บเงินที่ญี่ปุ่นได้ ประมาณหนึ่งอ่ะก็ก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็มาเป็นครูสอนอยู่ที่ โรงเรียนเสริมสุอ่าสถาบันเสริมความงามชิฟูเล่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นน่ะเราก็วิ่งอีกที่หนึ่งคืออ่าเป็นเครื่องสำอางบอนน่า ชื่อบอนน่าอยู่ตรงอโศกเนี่ย ก็วิ่งพอวิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีเวลาว่าง ไปแทนเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นช่างแต่งหน้าอยู่ในอาบอบนวดไปแทนเขา พอไปแทนเขาเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกเราแต่งหน้า ปกหนังสือแต่งหน้าดารานางแบบ ตอนนั้น แฟชั่นโชว์ เราก็เราก็เราก็ไม่เข้าใจโลกของอาบอบนวดพูดจริงๆฉันไม่เคยอยู่ในโลกอาบอบนวดโลกของผู้หญิงทำงานกลางคืนไม่เคยตอนอยู่ตอนอยู่ร้านที่ประตูน้ำอ่ะมันก็มีผู้หญิงทำงานกลางคืนมาแต่ว่าเราอยู่ร้านแล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าโลกในนั้นน่ะมันเป็นยังไงไม่เข้าใจ แล้วก็พอเสร็จแล้วไปแทนเพื่อน ได้เงิน สามพัน สี่พัน ได้ติปเนี่ย โอ้โหมีความฝังใจเลยว่า เราทำงานอยู่ข้างนอกเนี่ยเดือนหนึ่งได้ หกพัน บาท ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำแบกกระเป๋าแบกทุกสิ่งทุกอย่าง ทำงานน่ะ กระเป๋าเครื่องสำอางเครื่องใดผมใส่เป้ใส่สะพายขึ้นรถเมล์เดือนหนึ่งได้ หกพัน เหนื่อยมากก็ตัดสินใจว่า ไปทำงานอาบอบนวดดีกว่าเพราะว่าวันหนึ่งได้ สามพัน สี่พัน ต่อวันก็เลยก็เลยก็แต่นี้พอพอมันมีอาบอบนวดรับสมัครก็ไป พอไปแล้วได้ไง ได้ทำก็เลยเก็บเงินตอนนั้นน่ะนั่นแหละเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ลูกหลานได้เรียนน่ะจากอาบอบนวดเลยเพราะว่า สมมุติเราได้เงินมาใช่ไหม สามพัน สี่พัน เขาเก็บเพราะว่าเป็นคนกินวันละร้อย เป็นคนได้เงินมาก็เก็บ ให้จะพยายามซื้อบ้านซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เตี่ยสักคันหนึ่ง ให้แม่สักคันหนึ่งแล้วก็อยากมีบ้าน เก่าๆสักหลังหนึ่งที่เป็นบ้านของตัวเองในชีวิตอะไรเงี้ย ก็ก็นั่นเนี่ยพยายามเก็บเงินพี่น้องลูกหลานได้เรียนหนังสือจากตอนเป็นช่างที่อาบอบนวด แล้วก็กินเนี่ยร้อยหนึ่งขึ้นรถเมล์ ตื่นเช้ามาขึ้นรถเมล์สายห้าสี่ มีเงินไปห้าสิบบาทประมาณนั้นนะขึ้นรถเมล์ไปแล้วก็กลับมามีเงินเท่าไหร่ก็เก็บใส่ลิ้นชักเก่าๆเก็บไว้ แล้วก็นั่นแหละก็ตั้งโตจากตรงนั้นแล้วตอนนี้พอเริ่มโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ้ยมันเราเราเราก็เราไม่ควรจะเป็นลูกจ้างเขาตลอดไปหรือเปล่าวะ เราก็เออเป็นเป็นเป็นเจ้าของร้านดีกว่า แล้วประสบการณ์ที่เรามีอยู่ในเป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมก็ไปไปไปประมูลร้านเขาตอนนั้นอะไปประมูลร้าน ที่จะเป็นช่างเสริมช่างเอ่อเปิดร้านหลังอาบอบนวดตอนนั้นอะ ก็ ก็ตอนแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ได้มาประมูลตรงเนี้ยตรงตรงโชคชัยสี่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันชื่อ วีซ่าหรืออะไรเนี่ย ชื่อวีซ่ามาประมูลตอนนั้นนะค่าเช่าเดือนละสองหมื่นเองนะ ค่าเช่าร้านอะแต่งหน้าทำผมเอาเสื้อผ้ามาเช่าสองหมื่น รู้ไหมว่าหาเงินได้อะ เดือนหนึ่งเจ็ดแสนหกแสน ขายของอะ ขายของคือ ซื้อน้ำหอมซื้อนั่นซื้อนี่ทุกอย่างมาขายแล้วก็จ่ายค่าเช่าเก็บตังค่าแต่งหน้าทำผม หักค่านู่นค่านี้แล้วเหลือเดือนละสามแสนสองแสน เธอเริ่มไม่รู้หลานลูกหลานฉันได้เรียนเมืองนอกเลย ในขณะที่ฉันยังใส่กางเกงเสื้อกุยเฮงกางเกงมอห้อมเดิน ขับรถคันเล็กๆยังไม่มีใครรู้ว่าฉันทำอะไรมีตังค์เท่าไหร่ไม่มีใครรู้ แล้วก็เริ่มซื้อบ้านหลังแรกในชีวิตล้านสี่ผ่อนเดือนละสี่พันห้าทุกวันนี้ยังอยู่ห้วยขวางอยู่เลยอีหลังเนี่ยแต่ปิดไว้ไม่มีคนอยู่มีคนมาขอซื้อเหมือนกัน ก็ ก็ไม่รู้จะขายหรือเปล่านะเพราะว่ามันคือทาวน์เฮาส์สิบห้าวาหลังแรกในชีวิตในกรุงเทพ ยังยังอยู่ เขามีเข้ามาขอซื้อแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงกับเขาเพราะว่า เขาก็อยากซื้อราคาถูกเราก็ไม่อยากขายใช่ไหมเพราะว่าจริงๆมันคือบ้านที่มันเป็นประวัติศาสตร์ เราก็อยากเก็บไว้ เอาไว้ให้ลูกหลานมันชื่นชมว่า เนี่ยหลังแรกในชีวิตเลยนะของลุงมึงของอามึงของอากงมึง ที่ตรงนั้นเนี่ยยังไงก็แพงเธอห้วยขวางอะ ยังไงก็แพงเดี๋ยวนะจะปรับแอร์อยู่แป๊บนึง เดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อ บางคนก็เคยบางคนก็เคยฟังแล้วบางคนก็ยังไม่เคยฟังแต่ว่า <coughs> ทุกคนจะได้รับรู้ว่า เวลาเราเวลาเราเก็บหอมรอมริบเนี่ย ถึงเวลาที่มัน ที่มันรวยแล้วมันรวยยังไง บางคนแบบรวยไม่รู้ตัวเดี๋ยวจะบอก เล่าให้ฟัง คนชอบฟังบางคนบอกแม่อ้วนหนูฟังหลาดสามรอบสี่รอบหนูก็ยังมีความสนุกอยู่นะ แล้วพอฟังฟังแล้วหนูก็อยากเก็บเงินอะไรเงี้ย เล่าให้ฟัง ใช่ไหม อ่ะนั่งต่อ TikTok เขาไม่ชอบให้ เราอยู่กับที่เราต้องมีการเคลื่อนไหว อ่ะโอเค แล้วก็นั่นแหละแล้วตอนนั้นน่ะหลานก็ไปเมืองนอก ลูกหลานก็เรียนเรียนหนังสือเยอะ เดือนหนึ่งก็หาตังค์ได้สองสามแสนนะแล้วก็เริ่มขยายร้านจากที่นี่ไปเปิดอีกร้านหนึ่งจากที่นี่ไปเปิดอีกร้านหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ย เก็บเงินได้หลักๆเลยนะเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าประมาณเจ็ดแสนหกแสนเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย แต่รายจ่ายก็เยอะจริงนะเธอฉันเลี้ยงลูกหลานพี่น้องอะสิบสิบกว่าคน สิบกว่าคนแล้วก็ แม่ด้วยเตี่ยด้วยตอนนั้นอะน้อง น้องต่างแม่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฟ้าที่อยู่เนี่ยนาทองเนี่ยซื้อตึกให้เขาตั้งตอนนี้ราคาตั้งยี่สิบล้านไปตึกหลังนั้นอะ ซื้อให้น้องสาว แล้วก็ซื้อให้น้องสาวคนละหลังนะ แล้วก็แล้วก็ซื้อไว้เป็นบ้านเป็นเป็นไปซื้ออพาร์ตเมนต์ไว้ประมาณร้อยห้องรัชดาเนี่ย ตอนนี้นะ แล้วก็ไม่มีหนี้ สลึงนึงก็ไม่มีหนี้มันหมดไปนานแล้วหนี้สินเราก็กัดฟันทำก็ทำได้แล้วก็ส่งส่งส่งแล้วก็ตัวเองก็ไม่ใช้เงินไงก็ลูกหลานก็ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดแล้วเราไม่อยู่แล้วเนี่ย เราไม่อยู่แล้วเนี่ย จะพูดให้ฟังนะทรัพย์สมบัติสองสามร้อยล้านแน่นอน ถ้าไม่อยู่นะ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ เนี่ยชีวิตอย่างเงี้ยก็ก็ทำงานหนักมาลูกหลานก็เจริญรุ่งเรืองกันหมดอะ บางคนก็ได้ดีบางคนก็ไม่ได้ดี พูดจริงนะลูกหลานบางคนก็ไม่ได้ดีนะหลานบางคนยังไปเป็นลูกจ้าง